สุขใดเล่าจะเท่าการกินที่เห็นทานกันอร่อยขนาดนี้ไม่ใช่จากร้านดังนะคะ แต่เป็นร้านจากพี่ปวชสามเองค่ะ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย ร้านแรกก็จะเป็นร้านเคบับชายแท้ บอกเลยเคบับร้านนี้ไส้เน้นๆจุกๆ ที่สำคัญพ่อค้าหล่อมากค่ะ ร้านต่อมาหม่าล่าซาแซบซีดหม่าล่าร้านนี้บอกเลยน้ำราดฉ่ำๆและที่สำคัญน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมากค่ะ ร้านที่สามร้านผลไม้สดน้องวิมผลไม้สดๆจากต้นไม่ว่าจะเป็นแตงโมมะม่วงเปรี้ยวมะม่วงมันหรือแก้วมังกรที่เด็ดของร้านคือน้ำจิ้มรสชาติกลมกล่อมทานแล้วจะติดใจร้านสุดท้ายรวมผลแม่ค้าหน้าตาดีกับร้านเฟรนช์ฟรายเขย่าเขย่าที่มีทั้งเฟรนช์ฟรายนักเก็ตไก่และชีสบอล และทั้งหมดนี้ก็เป็นหนึ่งในวิชาการเป็นผู้ประกอบการที่น้องๆจะได้เรียนรู้กระบวนการคิดวางแผนและวิเคราะห์สินค้าที่จะนำมาขายรวมไปถึงการวางแผนทางการตลาดขายสินค้ายังไงถึงจะขายดีขายรูปแบบไหนถึงจะขายได้ผ่านการสวมบทพ่อค้าและแม่ค้าเพื่อให้น้องมองภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะและขอขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนร้านพี่ๆปวชสามกันนะคะชอบร้านไหนอย่าลืมมาคอมเมนต์กันใต้คลิปนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย